อะไรคะ
เหลือ
เหลืองเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็น
ร้อน
โทนร้อน มาเร็วโทนร้อน ทำกันเลยลูก โทนร้อน มาเลยเร็ว โทนร้อน
สีเขียว
สีเขียวคือโทนเย็นลูก อันนี้คือโทนร้อนมีไหมกลุ่มนี้หมดแล้วเหรอ วางวางวาง เออ มา มาลูกมา แอปเปิลคือโทนร้อน สีแดงโทนร้อน
เปิ้ลชอบกิน
นี่เห็นไหมได้ละ
เปิ้ลชอบกินผัก
อ่ะครูกล้วย
เปิ้ลชอบกินผัก
ขอดูหน่อย วาง วางก่อน วางก่อน อ่ะตรวจสอบ ตรวจสอบ เหลือกี่อันหนึ่งสองสามสี่
เอาวางก่อนสิลูก
เอาวางก่อน วางก่อนครูกล้วยตรวจสอบก่อนหนึ่งสองสามสี่
สีเหลือง
อ๋อเท่ากันเลย
พ่อคุณ
ต่อไปเป็น
จับเลยตามแม่
คะแนนตัดสิน เป็นคะแนนตัดสินแล้วนะครูกล้วยหมุนนะอ่ะนับพร้อมกันหนึ่งสองไปแล้ว
สีเขียว
ฮะ
สีแดงเฮ้ย
โทนเย็น โทนเย็นมาเร็ว
ไว้แล้วคนเย็น
โทนเย็น อันนี้สีแดงโทนร้อน ฉีกได้แค่หนึ่งชิ้นลูก อ่ะ ตอนนี้นับคะแนนที่เหลือหนึ่งสองสามสี่เอาวางค่ะ ไม่มีการถือ